ก็มาอัดคลิปกับเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า มันก็อยู่แบบยังไงอะ ใช้แมรี่ดีกว่า ขอตัดภาพตอนเกมโหลดเสร็จนะ โอเคตอนนี้เกมก็กำลังจะโหลดเสร็จแล้ว โอเคโอ้ ก็ เล่นกับเพื่อนนะไม่ได้เล่นกับใคร ขอตัดภาพไปตอนเจอเพื่อนเลยแล้วกัน ก็เจอเพื่อนแล้วก็ปล่อยเพื่อนไป ก็ ขำๆนี่แน่ นี่แน่ป่ามั่วเราอะนี่แน่ ก็ปล่อยเพื่อนไปแล้วก็หยอกเล่นๆ แต่ว่ามันก็ ทุกคนเราจะเก้งเขาในการฆ่า 3 2 1ไป โทษทีนะเพื่อน ขอตัดไปตอน จะจับนั่งเก้าอี้นะ bye bye เพื่อนรัก bye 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 จ้า bye bye ไปดูดีกว่า อุ้ยเอฟเฟกต์สวยมาก oh my god เล่นได้ดีมากเลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย